สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มเอียนลองเบิ่งครับ หลังจากที่ผมหากะเฮ็ดแล้วครับผม เฮ็ดแล้วใหม่ๆ เฮ็ดเองเลยครับผม ง่ากะใส่ง่าท่อ PVC ครับ บ่รู้สิเข้าบ่เข้าครับ ผมบ่เคยใส่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ นี่เคยเฮ็ดเทื่อแรก แล้วก็มาใส่เทื่อแรกครับ บ่รู้ว่ามันสิเข้าให้ผมอยู่บ่ครับผม ไปครับ มันค่ำแล้วครับ เฮาฟ้าวใส่กันเลยครับผม มาครับ หลังแรกของเฮาครับพี่น้อง เฮาก็จกตีน จกตีนอันนี้จักหน่อยนะครับ จกตีนตุ่มจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ แล้วก็วางลงไป หันง่าตุ่มเข้ามาทางตาฝั่งพี้เด้อครับ แล้วก็เอาดินถมหน้าง่าครับพี่น้อง อันนี้สูตรผมเห็นเพิ่นใส่มาแล้ว เข้าดีครับ ผมก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งครับ นี่ ถมดินพอดีเพียงปากง่าเลยครับพี่น้อง เสือกมัดมาเนี่ย เหยื่อนี่ผมใส่เหยื่ออันโครงไก่สับ คั่นใส่กับกะปิครับพี่น้อง เบิ่งครับ มันโครงไก่ครับ อันนี้พอดีเพิ่นสูบน้ำใส่นาพอดีครับพี่น้อง ที่ผมมาเบิ่งที่แรกกันน้ำหลายกว่านี้ครับ นะครับ ลงไปจักหน้อยครับผม เรียบร้อยครับ หลังแรกของเฮา ไปครับ ไปหลังต่อไปกัน หลังสุดท้ายของเฮาครับพี่น้อง หลังสุดท้าย อึ๊บ โอ้ ลึกที่เติบอยู่เลยพี่น้อง สุดเกือบบูทพอดีครับ ถ้าลึกหลายเฮาก็บ่เอาไปใส่ลึกครับ ใส่แถวๆ นี้แหละ หลังสุดท้ายของเรา นะครับพี่น้อง มาเนี่ยหลังจากเขาก็ใส่แล้วหมดแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ผมพาพี่พาน้องมารับอากาศเย็นๆ ยามเช้าครับ น้ำหมอกกะบ่ปานใดครับมื้อนี้ หมอกบ่หนาปานใด แสดงว่ามันสิบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ ถ้าหมอกใดมันหมอกหนาๆ ละฮ้อนครับ มื้อนี้เบิ่งทรงแล้วบ่ค่อยมีหมอกครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งครับพี่น้อง หมอกบ่หนาปานใด แสดงว่านครพนมเฮามันสิเข้าสู่อากาศหนาวแล้วครับ หลังแรกของเรา ตุ้มปลาไหลหลังแรกของเราสิเป็นได้ไดครับ หลังแรกของเราพี่น้อง บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ มิดจีรี หลังต่อไปของเราพี่น้อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มิดจีรีครับพี่น้อง ว่างเปล่าครับ เป็นยังไง มันเป็นยังไง ต่ำเนาะ ได้บ่อ้าย ปลาไหลบ่ได้ครับพี่น้อง ได้แต่กุ้งครับ สงสัยเฮาต้องหัน สงสัยเฮาต้องหันหาแนวใหม่แล้วครับพี่น้อง มันสงสัยบ่เหมาะกับตุ้มปลาไหลครับ ใส่เป็นเหมาะกับตุ้มกุ้งครับผม หลังสุดท้ายของเราครับพี่น้อง บ่ได้คือเก่าครับ มีแต่หอยครับ เต็มมะยะ บ่ได้ผลครับ หลังจากที่เฮามาใส่ตุ้มปลาไหลเฮาสี่หลังครับ ปรากฏว่าบ่ได้จักโตครับ บ่มีโตครับผม ผมก็บ่รู้ว่าเป็นนำหยังเนาะ เป็นนำเฮาเฮ็ดง่า เฮ็ดง่าบ่ถืก บ่ถืกต้องบ่ครับผม เป็นนำเฮาเฮ็ดง่าบ่ถืกต้องบ่ครับ มันจั่งบ่เข้าครับ หรือว่าเป็นนำเฮาใส่ครับ เหยื่อผมก็ใส่เหยื่อโครงไก่สับครับ โครงไก่สับ ใส่กับกะปิครับ บ่ได้จักตัวครับ พี่น้องท่านใดที่เคยเฮ็ดเคยใส่ก็ แนะนำผมได้เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็เฮ็ด ลองเบิ่งครับ ใส่ลองเบิ่งก็บ่รู้ผิดรู้ถูกครับ เอามาลองเบิ่งถ้าพี่น้องท่านใดมีความรู้ก็แนะนำผมได้เด้อครับผม ว่าผมเฮ็ดผิดพลาดหม่องใดครับ เป็นน้ำง่าบ่ครับ หรือว่าเป็นน้ำตัวตุ่ม หรือว่าเป็นน้ำเหยื่อครับผม โอกาสหน้าผมจะได้มาลองให้พี่ให้น้องเบิ่งไหมครับ ผมอันนี้ขออนุญาตเอาไปแก้ไขก่อนครับ หา ขอบกพร่องก่อนครับ ว่ามันเป็นหยังคือบ่มีโตหรือว่ามันบ่เข้าครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มื้อนี้ครับพี่น้อง ใช้ตุ่มปลาไหล แต่ได้กุ้งครับ ได้กุ้งก้อยนึงครับนี่ สองหลังครับ สองหลังนี่ได้ก้อยนึงครับพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับ นี่ครับผม ใช้ตุ่มปลาไหลแต่ได้กุ้งครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮาด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำผมเลยเด้อครับผมมาเฮาเสียได้ได ปลาไหลจังสีเขาครับ ใส่ตุ่มปลาไหลจะได้กุ้งครับพี่น้อง ได้ก้อยเสาพอดีครับผม